น้ำยังไม่เยอะนะฝั่งนี้ ไม่น่ามีกว่า กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โดน กัดแล้วครับปลาอยู่ในร่องนะครับผม โดน กัดเหยื่อสิโอ้ย กัดเหยื่อสิโอ้ย กัดเหยื่อสิโอ้ยกัดเว้ยตัวนี้ใหญ่เลยอ่ะ โดนโอ้โห ใหญ่ครับ โอ้โห วันนี้ผมอยู่ที่ ตำบลบางลูกเสือนะครับ อำเภอองครักษ์จังหวัด นครนายกครับผม กัดแล้วครับ โดนโอ้โหใหญ่ ครับดูตรงนี้น่าโดนมาก มีลูกปลาอยู่นะครับดูดิฝูงลูกปลาเยอะอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่ามีปลาช่อนหรือเปล่าลองตีดูครับ ลองยามดู ไม่มีครับ เงียบกริบ น้ำยังไม่เยอะนะฝั่งนี้ครับ ไม่น่ามีกว่า กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โดน ว่าแล้วไงครับ ตรงนี้น่ามีกว่าหูใหญ่เลยครับผม โอ้โห ดูไซส์ครับเต็มเต็มปากนะครับ โอ้โหเดี๋ยว นะครับ กัดปลายางลูโม่สีเขียวเข้าไปเต็มๆเลยนะครับผม ดู โอ้โหไซส์นะครับแต่ไม่อ้วนนะครับผม ไซส์สวยอยู่นะครับแต่ว่าไม่อ้วนผอมไปนิดนึง นะครับ หมาย นาข้างทางนะครับผมโอเค ปลายางลูโม่ครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับ กัดแล้วครับ ปลาอยู่ในร่องนะครับผม โดน ครับ ก็คือ <laughs> ตรงนาเนี่ยครับน้ำลงครับแล้วก็ผมก็เลยตีตรงนี้ครับร่องน้ำนะครับ ข้างนา กัดเลยครับนี่ เต็มเต็มปากนะครับ ครับ กัดปลายางลูโม่นะครับสีเขียวตัวนี้อ้วนมากนะครับปลานาครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเต็มเต็มนะครับ โอเคครับ ดูกันต่อ ตรงนี้ก็น่ามีนะครับ ปลาอะไรวะ อุ้ย กัดแล้วครับ อุ้ยอะไรวะ กัดกระชากเลยนะครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่ มีปลา มีปลา มีปลาขึ้นอยู่นะ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับปลาช่อนนั่นนะ กัดลูกปลานะ ใส่ดีนะ กัดเหยื่อไหม กัดเหยื่อสิโอ้ย กัดเหยื่อสิโอ้ย กัดเหยื่อสิโอ้ยกัดเว้ยตัวนี้ใหญ่เลยอ่ะ โดนโอ้โห ใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โหใหญ่เลยครับ ครับ ตีสุ่มจนเจอนะครับผมไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ไซส์เกือบโลนะครับ โอ้6-7 ขีดต้องมีครับตัวนี้ นะครับ ดูครับ โอ้โห ปลานานะครับเนี่ย ดูครับเข้าไปเต็มๆนะครับ ปลายางลูโม่ครับผมเห็นไหมครับส่งนิดนึงแล้วก็งัดสวนได้เลยครับ ก็คือตรงนี้นะครับเป็นหมายท้องนาแต่ว่าน้ำไม่เยอะนะครับ ก็ผมก็ลองตีสุ่มๆไปเรื่อยนะครับ โดนเลยอะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับไป ผิด กัดนะครับ กัดผิดกัดผิด ตีสุ่มๆนะครับผม กัดเลย มีอาการตรงไหนย้ำตรงนั้น กัดผิด โอ้ตีไม่ตรงอารมณ์ กัดแล้วครับ โดนโอ้โหใหญ่ หลุดไม่หลุดครับโอ้โห โอ้โห โลกว่าครับตัวนี้ โอ้โหใหญ่จริง ตรงนี้เป็นหมายท้องนาที่ติดกับบึงนะครับ โอ้ใหญ่มากครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะที่กัดผิดไปนะครับ ดูครับ กัดปลายางลูโม่นะครับ สีเขียว เห็นไหม นะครับ ช่อนใหญ่นะครับเนี่ยโลกว่าเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายนะครับตรงนี้เป็นหมายคลองนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เป็นคลองแล้วก็ตรงเนี้ย เป็นหมายท้องนานะครับแล้วก็ติดกับบึงนะครับผมโอ้โห ที่สุ่มๆเอา ได้ผลเลยครับผมปลายางลูโม่นะครับ สุดยอด เจอของใหญ่แล้วครับลูโม่ ไปครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เย็นแล้วนะครับผมวันนี้ผมออกหมายมาแค่ครึ่งวันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ตำบลบางลูกเสือนะครับ อำเภอองครักษ์จังหวัด นครนายกครับผมก็ไม่ได้ไปไหนครับเลาะไปเลาะมาขับรถวนดูน้ำนะครับ น้ำท่วมยังไม่ได้คงที่นะครับนี่ครับเห็นไหม หมายนาลงอีกแล้ว บางวันฝนตกเยอะก็ขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค สำหรับพระเอกของเรานะวันนี้นี่ครับปลายางลูโม่นะครับวันนี้ผมใช้ตัวเดียวเลยสีเขียวนะครับ ปลายางลูโม่ by น้านันต์ Fishing Thailand นะครับผมเป็นเหยื่อ ของผมเองนะครับตัวนี้น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับตัวเหยื่อ 3.5 3.7 เซนนะครับผมใบหลิวเป็นใบหลิวเดี่ยวนะครับตัวบิด 1O นะครับ SNS ใช้งานได้ผลดีเลยนะครับกับพวกไม้ ข้างทางไม้ คลองไม้ธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ test มา หมดแล้วนะครับถือว่าโอเค <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะผมน้านันต์ Fishing Thailand ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับจะไปหมายไหนคอยติดตามกันไว้นะครับผม สวัสดีครับ